อันนี้จะเป็นมูลใหม่ๆที่ร่อนแล้ว สวยงามมาก อี เอฟ นะคะ มูลไส้เดือนที่ร่อนเสร็จแล้ว ตอนนี้จะเอามาผึ่งลม เพื่อให้ได้ความชื้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะได้แล้วนี่
ผึ่งลม
ค่ะ
ไม่ใช่ผึ่งแดด
ค่ะ ผึ่งแดดไม่ได้เพราะมันจะแห้ง ต้องผึ่งลมอย่างเดียว
เป็นปุ๋ย
ตรงนี้น่าจะได้ประมาณครึ่งตันเนาะ เป็นมูลไส้เดือนที่ร่อนเสร็จแล้วใหม่ๆค่ะ แล้วนำมาผึ่งลม ความชื้นฝั่งนี้น่าจะพอแล้ว น่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้ว ฝั่งนี้น่าจะเก็บได้แล้วนี่พอแล้ว
เดี๋ยว
โอ
ผมได้แล้วนี่
เค